ไปเห็นคลิปที่ Mr.Fight ฝึกซ้อม นึกว่า Mr.Fight มีดีแต่หมัดเพิ่งรู้ว่าโอ้เขาเตะหลากหลายด้วยฮะ ผมคงประเมินเขาต่ำเกินไป คือตอนแรกเนี่ยผมวางแผนมาเลยว่าจะฝึกรชตะให้เตรียมรับมือ Mr.Fight คือให้ระวังในหมัดแค่อย่างเดียวเพราะว่าอย่างอื่น Mr.Fight ไม่มีอะไรเลย คือถ้าเกิดจัดการกับหมัดเขาได้ที่เหลือก็ไม่ใช่ปัญหา คือเอาง่ายๆมีดีแค่หมัดอย่างเดียวแต่ล่าสุดนี้ก็เห็น Mr.Fight ปล่อยคลิปอันนี้ออกมา อันนี้ผิดคาด เขามีลูกเตะหลากหลาย เป็นท่าแบบเตะจิกนะ มีหมุน back kick แล้วดูจัดระเบียบร่างกายเป็นด้วย นั่นแปลว่า คงเป็นฝีมือของปีเตอร์เดนแมนแน่นอน ตอนแรกกะว่าจะให้รชตะกินนิ่มๆ พอจัดการเรื่องหมัดได้ที่เหลือไม่ใช่ปัญหา แต่ในเมื่อ Mr.Fight ดูท่าทางแล้วจะมีปีเตอร์เดนแมนอยู่เบื้องหลังเนี่ย ไม่งั้นใช้ทักษะพวกนี้ไม่เป็นแน่นอน ต่อให้ใช้ได้นะ หลักการในการยืนวิธีการจัดระเบียบร่างกายมันจะผิด แต่อันนี้คือเขาหมุนถูกต้อง หลักการเขาถูกนั่นแปลว่าคนที่สอนจะต้องไปคลุกคลีอยู่ในด้านนั้นๆ มากพอสมควร ต้องเป็นฝีมือปีเตอร์เดนแมนแน่นอน ก็หวังว่าจะได้เห็นรูปเกมที่ สนุกนะ คือถ้ามามีดีแต่หมัดอย่างเดียวทำไรรชตะไม่ได้แน่นอน